วันนี้ไปวัดได้อะไรมาบ้างลูก
ไม่ได้เลย
ทำไมถึงไม่ได้คะ
กับข้าวมีน้อย
แล้วหลวงพ่อเขาว่ายังไงอ่ะ
หลวงพ่อเขาบอกว่าวันนี้กับข้าวมีน้อยพรุ่งนี้ค่อยมาเอา
แล้วเขาให้อะไรมาไหม แล้วหนูกินข้าวกับกล้วยมันอร่อยเหรอลูก
ไม่มีอะไรกินก็เลยต้องกิน
อืม กินแบบนี้บ่อยไหมลูก
ทุกวัน
ทุกวันเลย จูนอยากได้อะไรมั่งลูกบอกลุงดิ
ข้าว
อยากมีข้าวกินเหรอลูก แล้วถ้าเกิดว่ายายไม่มีเงินให้เรียนแล้วอะให้เรียนแค่ป.4 หนูทำยังไงอะ
หนูก็ต้องไม่เรียนเพราะว่าไม่มีอะไร
อืม ใจจริงจูนอยากเรียนไหมลูก อยากเรียนแค่ไหน
เรียนจบเลย
เรียนจบเลย
ทีแรกเลยก็หลานจะเรียนแค่ป.4 เนาะเพราะว่า ไม่มีเงินจะให้เขาไปโรงเรียนไงก็เลยว่าจะให้เขาเรียนแค่นั้น ตอนนี้เขาก็อยากจะเรียนต่อ แบบถึงจบ6อะไรอย่างนั้นน่ะ
อืม
ก็เลยบอกว่าถ้าจบ6แล้วก็จะเรียนต่อไหมเขาก็บอกว่าก็อยากเรียนต่อนะยายแต่ถ้ามีเงินก็ว่างั้น
แล้วทุกวันนี้กินอยู่ยังไงอะ
ก็ ไปเอาข้าววัดกินมั่งอะไรมั่งอย่างเงี้ยถ้าวันไหนมีงานยายก็ไปทำงานรับจ้างตัดไม้เขาวันละ200แต่วันนี้ไม่มี อยากให้ช่วยเหลือเรื่องเพื่อข้าวเพื่อ อะไรเงี้ยเงินหลานที่จะไปโรงเรียนอะไรเงี้ย
อืม
วันละ10 บาท20 บาทอะไรเงี้ย
อืมต้องการแค่นี้
จ้ะไม่ได้เอามากมาย
อืม
ไม่ขออะไรมากมายขอให้หลานเรียนให้จบอะไรเงี้ย
วันนี้ก็เลยเอาข้าวมาแจก แล้วก็จะให้ความช่วยเหลือเพิ่มเติม จะให้ทุนการศึกษา ดีใจไหม
ดีใจค่ะ
จะหาบ้านให้อยู่ใหม่ดีไหม
ดีค่ะ
อยากได้ไหมลูก
อยากได้ค่ะ
ตั้งใจเรียนนะ ต้องเรียนเก่งๆนะครับ เอาวันนี้ ยายเอาข้าวมาให้แล้ว เอาข้าวมาให้หุงข้าวกินเนาะ โอเค
ขอบคุณค่ะ
ดีใจไหมลูกได้ข้าว
ดีใจ
ดีใจมากไหม
มากๆ
ต่อไปนี้มีข้าวกินแล้วเหรอ
ใช่
ขอบคุณยายเขายังไงขอบคุณยายที่เอามาให้ยังไง
ขอบคุณค่ะ
โอเค อ่านนี้
โอ้ โห จะเป็นลม
484
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณผู้ใจดีเนาะที่บริจาคมาให้เนาะขอให้ท่านน่ะมีความสุขนะ อย่าเจ็บอย่าไข้ขอให้ท่านสบายทุกๆคน ขอขอบพระคุณทุกๆท่านทุกๆคนสาธุ
ขอบคุณนะคะ หนูจะเอาเงินก้อนนี้ไปซื้อบ้านไปซื้อข้าวกินนะคะ จะไม่ให้ยายอดค่ะ ขอบคุณค่ะ
เป็นทุนการศึกษาด้วยไหมลูก
เป็นค่ะ
หนูอยากจะเรียนถึงชั้นไหน
มัธยม
หนูอยากโตขึ้นหนูอยากเป็นอะไร
เป็นหมอ
อยากเรียนเป็นหมอเพื่ออะไรอ่ะ
จะได้รักษายายได้
จะรักษายายได้ก็ต้องเรียนสูงๆใช่ไหมลูก
ตอนนี้ไทยรัฐมีอีกหนึ่งช่องทางให้คุณผู้ชมนั้นได้ติดตาม เพื่อที่จะได้ไม่พลาดทุกคอนเทนต์นะครับกับ YouTube ช่องใหม่ ที่มีชื่อว่าไทยรัฐออนไลน์ Originals อย่าลืมนะครับกด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนที่สำคัญที่สุดคุณผู้ชมสามารถเจอกับผมได้ ผ่านทางช่องทางนี้นะครับ ย้ำอีกครั้งหนึ่งครับไทยรัฐออนไลน์ Originals แล้วเจอกันครับ